สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นพระสมเด็จ นะครับ ผมเป็นคนชอบ เล่นโซนพวกพระสมเด็จนี่แหละ นะครับพระสมเด็จเป็นอะไรที่ เล่นได้ตลอด นะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นพวกโซน พระเนื้อผงพวก พระเก่าเนี่ยนะครับสมเด็จนี่เป็นอะไรที่ มองข้ามไม่ได้ นะครับวันนี้ก็ได้วัดเกต นะครับได้วัดเกตมาถ่ายให้ชม นะครับ ก็วัดเกตนี้จริงๆแล้วก็ ท่านสร้างไว้นี่ก็ หลายพิมพ์ นะครับ สร้างไว้นี่ก็หลายพิมพ์นะฮะนะฮะ ก็ที่เขาไอ้นี่เนี่ยก็มีพิมพ์มาตรฐานแล้วก็พระนอกพิมพ์ นะครับ หกชั้นเจ็ดชั้น นะครับหกชั้นเจ็ดชั้นอะไรประมาณนั้น นะครับตรงที่ผมถืออยู่นี่ก็เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับแต่เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นเอ่อ เขาเรียกอะไรส่วนใหญ่เขาจะเรียกพวก พระนอกพิมพ์น่ะ นะครับเป็นเจ็ดชั้นเล็ก นะครับเป็นเจ็ดชั้นเล็กแต่โซนเนื้อหาสวยแน่นอน นะครับโซนเนื้อหาสวยแน่นะ คือเป็นพระที่ดู ผมพูดตรงๆนะเป็นพระที่ดูง่าย ดูง่ายๆเลย นะครับแต่ก็แล้วแต่ความชอบนะในการเล่นพระสมเด็จนี่บางทีเรา เราชอบหลายท่านไม่ชอบก็มีมันเรื่องปกตินะครับมันเรื่องปกติเนาะ ฉะนั้นก็ เราเล่นโซนที่เราคิดว่าเราเล่นแล้วเรา สบายใจนะครับ ครับ พระสมเด็จพุทธคุณก็ครอบจักรวาล นะครับ ครอบจักรวาล โชคลาภเงินทองเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพัน นะครับได้หมด นะครับก็องค์นี้ก็เป็นวัดเกต วัดเกตเชโยนะครับพิมพ์เล็ก นะครับ เจ็ดชั้นนะครับวัดเกตเชโยพิมพ์เจ็ดชั้น นะครับ จะเป็นพิมพ์เล็กครับ นะก็ก็ไม่ได้เล็กมากนะก็ไม่ใช่พิมพ์คะแนนนะครับบางคนเขาบอกเป็นพิมพ์กลาง นะครับเพราะถ้าพิมพ์พิมพ์พิมพ์คะแนนก็ จะเล็กกว่านี้นะครับองค์นี้จะองค์นี้ก็ ก็เป็น บางทีเขาเรียกพิมพ์ตลกแล้วแต่ นะครับส่วนตัวผมก็เรียกเป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้น นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับเดี๋ยวมีอะไรมาถ่ายชมใหม่ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ